สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการดูเหรียญหนึ่งร้อยสิบสามปีแบบชัดๆจะๆเลยนะครับชี้เป็นชี้ตายเลยนะครับ เพราะตอนนี้นะครับเหรียญหนึ่งร้อยสิบสี่ปีกำลังจะออกแล้วนะครับส่วนเหรียญหนึ่งร้อยสิบสามปีก็จะเป็นรุ่นพี่นะครับมาดูกันนะครับเพราะเหรียญหนึ่งร้อยสิบสามปีเนี่ยคนโดนเยอะนะครับแต่ถ้านะครับเก๊ตัวเนี้ยถ้าใครดูเป็นแล้วนะครับก็จะบอกโอ้พี่แชมป์เก๊ตัวนี้มันไม่เหมือนดูง่ายนู่นนี่นั่นนะครับไม่เป็นไรนะครับผมอยากจะแนะนำมือใหม่ๆนะครับที่เขาดูไม่เป็นนะครับเพราะเก๊ตัวเนี้ยนะครับมือใหม่ๆชอบโดนผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีเก๊ ตัวอื่นออกมาหรือเปล่านะครับแต่ผมมีเก๊ตัวนี้อยู่นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับใครไม่ดูคลิปนี้พลาดเลยนะครับดูให้จบนะครับไปกันเลยครับ มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับคนที่ดูเป็นอยู่แล้วนะครับถ้าดูเบื้องต้นนะครับ จะรู้เลยนะครับว่าเหรียญไหนเก๊เหรียญไหนแท้นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญแท้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเก๊นะครับ สำหรับมือใหม่ๆนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะยังแยกไม่ออกนะครับมาดูกันชัดๆเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับจดจำใบหน้าของปู่นะครับ หน้านี้คือเก๊นะครับอย่าไปจำหน้านี้นะนะครับอย่าไปจำหน้านี้นะครับอ่าหน้านี้คือเก๊นะครับต่อไปนะครับอันนี้คือหน้าแท้นะครับคุณต้องจดจำหน้าแท้ของปู่ให้ได้นะครับอ่านะครับย้ำนะครับว่าเป็นหน้าแท้ของปู่ให้ได้นะครับคือเก๊ตัวเนี้ยนะครับที่ผมสันนิษฐานนะครับน่าจะเป็นเก๊แกะนะครับบางทีที่จริงอาจจะไม่ได้แกะหรอกอาจจะถอดมานะครับแล้วก็แต่งบล็อกนะครับแต่งหน้าเนี่ยหน้าก็เลยเพี้ยนๆหน่อยนะครับอ่ะนะครับมาดูต่อไปนะครับจุดที่ผมจะดูนะเดี๋ยวผมจะซูมให้ชัดๆนะครับมาดูเหรียญแท้กันนะครับคุณเห็นคำว่ามีใช่ไหม จุดที่ผมจะดูนะครับถ้าเป็นเก๊ตัวนี้นะผมไม่รู้นะว่าเก๊ตัวอื่นเนี่ยจะมีหรือเปล่าคุณเห็นไหมมอม้านะครับ เนี่ยตรงมอม้าเนี่ยจะมีคมๆอยู่นะครับเห็นไหมนะครับทุกอย่างนะครับตำหนิเนี่ยเก๊ก็มีนะฟังผมนะครับเก๊ก็มีนะครับอย่าไปจดจำตำหนิมากนะครับอันนี้ผมให้ดูเบื้องต้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างดูด้วยความคมชัดนะครับจุดที่หนึ่งที่ผมดูนะครับอ่านะครับตรงมอม้าคมมากนะครับคมมาก ต่อไปนะครับดูเหรียญเก๊นะครับเห็นไหมเหรียญเก๊ก็มีเห็นไหมบางคนบอกว่าอุ้ยมีตำหนิเหมือนพี่แชมป์เลยนะครับเห็นไหมแต่คุณดูความคมชัด เห็นไหมนะครับคำว่ามีเนี่ยนะครับ เวลาเราดูพระเนี่ยเราต้องตะแคงนะครับตะแคงซ้ายขวานะครับจะได้เห็นทุกมุมนะครับคำว่ามีเนี่ยไม่ชัดนะครับอ่ะจุดต่อไปนะครับคำว่าดีนะครับคุณเห็นไหมนะครับ หูยเส้นคมมากเห็นไหมเนี่ยเนี่ยนะครับเราต้องลองตะแคงดูเห็นไหม นะครับเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับตะแคงดูหลายๆมุมนะครับอ่านี่นี่นี่นะครับมือผมอาจจะสั่นหน่อยนะครับอ่ะมาดูเหรียญเก๊นะครับมาดูเหรียญเก๊นะครับ เห็นไหมเหรียญเก๊ก็มีนะแต่เห็นลางๆเห็นไหม อ่าดูนะครับเหรียญเก๊นะครับก็มีนะแต่เห็นลางๆเห็นไหมนะครับอ่ะต่อไปนะครับดูรายละเอียดเหรียญนะครับอ่ะคุณดูอ่ะดูเหรียญแท้ก่อนดูรายละเอียดเหรียญนะครับคุณดูนะพวกหิ้งพระพวกอะไรเนี่ยนะครับคมชัดมากๆนะครับเห็นไหม เห็นไหมนะครับดูพวกหิ้งพระหน้าหิ้งเนี่ยนะครับความคมชัดเหรียญแท้เนี่ย นะครับชนะขาดเลยนะครับเห็นไหมรายละเอียดในองค์พระแจกันและแล้วก็พวกหิ้งเนี่ยนะครับรายละเอียดความคมชัดเนี่ยชนะขาดนะครับอ่ะมาดูเหรียญเก๊อีกทีนะครับ คุณดูเหรียญเก๊นะเห็นไหมดูรายละเอียดดิโอ้โหตื้นๆเบอร์เบอร์ไม่มีความคมชัดนะครับดูรายละเอียดด้านในนะด้านในองค์พระนะครับไม่มีความคมชัดเลยนะครับเห็นไหม นะครับอ่าไม่มีความคมชัดเลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับมาดูด้านหลังนะครับมาดูเหรียญแท้อ่ะคุณดูโค้ดนะครับ คุณดูโค้ดจดจำโค้ดให้แม่นนะนะครับ โค้ดเก๊กับแท้เนี่ยถามว่าเหมือนไหมใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันนะครับอ่าแต่แต่ผมสังเกตนะเหรียญเก๊เนี่ยนะครับจะยาวหน่อยนะครับจะยาวหน่อยนะอ่าคุณดูเหรียญแท้นะครับอ่ะมาดูเหรียญเก๊นะครับ เห็นไหมจะยาวหน่อยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเก๊ตัวอื่นจะเป็นยังไงนะครับอ่านี่คือเหรียญเก๊นะครับนี่คือเหรียญเก๊นะอ่าลองเทียบกันอีกทีนะครับเห็นไหม ไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะครับอ่ะจุดต่อไปนะครับจุดต่อไปนะนะครับคลิปนี้จะไวๆเลยนะครับ คุณเห็นไหมตรงนี้นะครับจะเรียกว่าทอทหารก็ได้ถ้าให้มือใหม่เข้าใจนะครับอ่าเอาเอาเป็นทอทหารแล้วกันนะครับเหมือนเหมือนยันตรงนี้เป็นทอทหารกูดูเห็นไหมมีเส้นแตกคมๆแบบนี้มีทุกเหรียญนะครับมีทุกเหรียญนะตรงนี้นะครับคมมากนะครับ เห็นไหมคมมากเลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับมาดูเหรียญเก๊นะครับ เหรียญเก๊ไม่มีเห็นไหมนะครับเหรียญเก๊ไม่มีเห็นไหม อ่านะครับไม่มีเห็นไหมนะครับ เห็นไหมไม่มีนะครับไม่มีนะนะครับเนี่ยแค่นี้เองนะครับอ่านะครับแค่นี้อ่าและอย่างฟอนต์นะครับฟอนต์ก็จะไม่เหมือนคุณดูฟอนต์เก๊นะครับฟอนต์ก็จะไม่เหมือนนะครับ ก็คือเขาแกะก็คือเอาฟอนต์ตัวใหม่มานะครับฟอนต์ก็จะไม่เหมือนคุณดูเลขเก้า ผมจะให้ดูยังไงชัดๆนะครับดูเลขเก้าเห็นไหม เลขเก้าเนี่ยนะครับอ่ะดูเลขเก้านะเลขเก้าเก๊ไอ้เลขเก้าแท้อันนี้เหรียญนี้แท้นะครับเหรียญนี้เก๊นะครับเลขเก้าไม่เหมือนนะเห็นไหม อ่านะครับแค่นี้เองนะครับถ้าคุณแยกนะครับถ้าคุณดูคลิปนี้จบนะครับคุณก็จะสามารถแยกเก๊แท้เหรียญหนึ่งร้อยสิบสามปีได้นะครับผมเชื่อว่าถ้าคุณดูคลิปนี้จบคุณดูได้แน่นอนนะครับดูให้จบนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ